ความรัก คือการให้ หัวใจ ควรเต็มเปี่ยมสิทธิ์เธอควรเท่าเทียม ก้าวไป สู่ความหวัง ความหวัง ของเรา หนุ่มสาวของโลกดังนกน้อยบินโบก ดังหัวใจ บินโบกเริงลม
ฉันต่อเรือด้วยหัวใจ เตรียมพร้อมเดินทางไป ท่องทะเลดูสักที คลื่นลมนั้นรุนแรงรู้ดีแต่เสียงหัวใจที่มีบอกฉันให้ลองออกไปเผชิญกับมัน หากอยากเห็นพื้นแผ่นดินสดใส แต่ไม่ยอมลอยเรือข้ามไป ปล่อยเรือไว้อย่างนั้น แล้วอีกเมื่อไรจะถึงฝั่งฝันต้องขอไปตามใจสักวัน ออกตามฝันสักที
สำหรับสิงห์สร้างค่ายค่ายสร้างคนปีที่เจ็ดสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดก็คือเราอยากให้ทุกคนรู้จักคำว่าให้จะให้มากให้น้อยไม่สำคัญนะครับมันไม่เกี่ยวว่าจำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของเงินอย่างเดียวมันเป็นความสุขที่เขาได้แบ่งปันมันเป็นเรื่องดีๆที่เขานำหรือพัฒนาไปพัฒนาชุมชนและทำให้เกิดรอยยิ้มแล้วก็โครงการที่ได้รับคัดเลือกมาเนี่ยแน่นอนที่สุดสิ่งที่สำคัญเลยคือต้องเป็นโครงการที่ดีสองเป็นโครงการที่ท้าทายแน่นอน ฉะนั้นโครงการเหล่านี้คงไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะสำเร็จฉะนั้น ต้องตั้งใจจริงครับต้องมุ่งมั่นต้องทุ่มเทแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนครับ
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้
ผมคิดถึง ชาวบ้านนะครับที่เขา ที่เขายังต้องการความช่วยเหลือแล้วก็เราได้ไปให้คำมั่นสัญญาเขาแล้วว่า เราจะไปทำให้นั่นคือสิ่งที่มันมันก้องอยู่ในหูในหัวใจตลอดว่า เราจะต้องไปเราจะต้องไปให้ได้แล้วก็จะต้องทำให้สำเร็จแล้วก็ทำให้ดีด้วย
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ Oh yeah.
มีคนมากมายต้องการจะหยุดฉัน สิ่งที่เขาฝันมันไม่ได้ในใจว่า ฉันเลยไม่ไปแค่ไม่เท้าเวลา นะ คิดดูให้ดีหากคิดว่าจะหยุดฉัน จะหยุดฉันเพราะไม่ว่าจะสู้ แค่ไหนก็ไป สู้ ไม่มีคำว่าสู้ หัวใจหักใจ สู้ จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไปจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไป เป็นเรื่องที่น่าอายที่มัน กลายไปเกลียดฉัน ความไม่ชัดคือสิ่งใดขึ้นอยู่ที่ใครจะใช้มัน คงอยากแค่ฉันฟุ้งไปว่าให้เธอ มัน จะคิดดูให้ดีหากคิดว่าจะหยุดฉัน จะหยุดฉันก็ไม่ว่าจะสู้ แค่ไหนก็ไป สู้ ไม่มีคำว่าสู้ หัวใจ ใจ สู้ จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไป
ขอเชิญชินโกะ
ข้าวทุกอย่าง ข้าวทุกอย่าง อาหารทุกอย่าง อาหารทุกอย่าง ยากินทิ้งขว้าง ยากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า เป็นของมีค่ากำลังกวนทั้งปี ชาวนาต้องสิ้นกำลังเกือบทั้งปี ต้องทนแดดทนฝนทนลมหนาว ต้องทนแดดทนฝนทนลมหนาว กว่าจะได้ข้าวจากนามาถึงนี่ กว่าจะได้ข้าวจากนามาถึงนี่ คนกินข้าวควรคิดดูให้ดี คนกินข้าวควรคิดดูให้ดี ชาวนานี่มีบุญคุณต่อเราไม่เบาเลย ชาวนานี่มีบุญคุณต่อเราไม่เบาเลย
ใบไม้โบกโบยสายลมพัดโชยอ่อนละมุน เมื่อผมและคุณพบกันในวันฟ้าใส เหนื่อยมานานนักหยุดพักกันก่อนจะได้ไหม เชิญเลยตามบายไม่ต้องเกรงใจนุกกันให้คุณ ฝากฟ้ายามเย็นอาทิตย์กำลังจะลับลา หมู่มวลนกกาบินพากันไปกลับรัง ตัวผู้บินก่อนตัวเมียลูกอ่อนบินตามหลัง สูงบางต่ำบางเหมือนกับเราสองคน บ้านผมเรียกนกกรด คนกรุงเขาเรียกปลอดท้องลาย เจ้านกน้อยก็ยังบินไป จะเรียกอะไรก็ตามใจของคุณ ทุกคนเกิดมาล้วนโชคดี จงคิดทำสิ่งดีๆเอาไว้ เชิญเลยตามสบาย อย่ามัวเนียมอายไม่ต้องเกรงใจอายนุกกันนี่คุณ นุกกันนี่คุณ
สำหรับผมการออกค่ายนี่ก็เป็นการสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต แล้วก็สร้างเสริมสิ่งดีๆให้กับตัวเอง อย่างน้อยๆเราก็อยากจะทำสิ่งดีๆเพื่อสังคมเพื่อคนอื่นบ้างนะครับ
ดีใจที่ได้พาหลาย ๆ ชีวิตมาทำประโยชน์ให้กับ ตรงนี้ที่เราไม่เคยไม่เคยรู้จักเขามาก่อน ไม่เคย ไม่ใช่ญาติเราด้วยซ้ำอ่ะ แล้วทีนี้แบบ ดีใจที่ทุกคนมาแล้วก็อยากขอบคุณเพื่อน ๆ ที่มาด้วยกัน เพื่อน ๆ ที่มีความคิดมีอุดมการณ์ร่วมกันค่ะ
ได้ทำในสิ่งที่เรารักอะพี่ มันภูมิใจครับ ดีกว่าคนที่นอนอยู่ที่บ้านพี่ จำจริงนะผมนะอยู่เฉยๆอยู่ที่บ้านก็อยู่สบายพี่ แต่ผมบ้า อยากไม่สบายเหมือนเพื่อน มาทำงานดีกว่า เพื่อสังคมพี่
มีความภูมิใจครับที่ได้อย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ได้สร้างความดีหรือว่าสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมครับ
เหนื่อยมากครับ ยอมรับว่าเหนื่อยจริง ๆ เหนื่อยล้าเท่าไหร่พี่ แต่ความภูมิใจมันเข้ามาซึมซับในใจ มันแทนกันได้พี่ สำหรับผม
ดังสายลมที่พัดผ่านลานป่า พาใบไม้พลัดถิ่น ดังสายน้ำที่ไหลรินพัดพา นำดวงใจฉันมาใกล้เธอ ความหวังดีที่เธอให้สังคม ฉันชื่นชมเธอเสมอ เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้ รวมดวงใจของเราฟันฝ่า ดังสายลมที่พัดผ่านลานป่า พาใบไม้พลัดถิ่น ดังสายน้ำที่ไหลรินพัดพา นำดวงใจฉันมาใกล้เธอ ความหวังดีที่เธอให้สังคม ฉันชื่นชมเธอเสมอ เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้ รวมดวงใจของเราฟันฝ่า เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้ รวมดวงใจของเราฟันฝ่า
รู้สึกภูมิใจมาก ที่เขามาสร้างโรงเรียนโรงเรียนให้ชาวบ้านมีประโยชน์ให้เด็กแล้วก็ ศึกษาผู้ใหญ่ก็ได้ที่นี่
เมื่อก่อนนี่ทางมัน ทางมันขรุขระครับ จะเดินไปโรงเรียนนี่ลำบากอะครับ รู้สึกดี ที่ว่า เขามาช่วยเราครับ
รู้สึกดีใจนะคะ ที่น้องๆมาทำถนนให้ ถ้าไม่ใช่น้องๆ พี่ก็คงไม่ได้ถนนที่ดีๆแบบนี้นะคะ
รู้สึกดีที่มีโครงการและแนวคิดอย่างนี้ อันแรกเลยก็คือทำให้เยาวชน ทำให้เด็กนักนักเรียนนักศึกษาได้มีความคิดในเรื่องของการมีจิตสำนึกสาธารณะก็คือมีมีแนวความคิดเรื่องการอาสาทำให้ผู้อื่น เราเชื่อเสมอว่าถ้าใครคิดจะทำให้ผู้อื่น ทำประโยชน์แก่ผู้อื่นก่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีงามที่สุดแล้ว
วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นพ้นในใจ
ลูกสาธุสาธุสาธุ
มาด้วยกัน
ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคน
อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่
เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันอยู่ในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน
ความรัก คือการให้ หัวใจ ควรเต็มเปี่ยม สุดเธอควรเท่าเทียม ก้าวไป สู่ความหวัง ความหวัง
พี่เชื่อว่าน้องจะทำได้
ของเรา
โชคดีนะ
หนุ่มสาวของโลกดังนกน้อยบินโบก ดังหัวใจ บินโบกเริงลม ความรัก คือการให้ ให้เธอจงชื่นชม หากมี ทุกข์ระทม เจ้าจง กล้าฝ่าฟัน วันนี้ของเรา หนุ่มสาว น้องมน หากน้ำตา รินหล่น น้ำใจ ควรรินหลั่ง แต่เธอ